เปลี่ยนไม่ใช่เปลี่ยนเหมือนกับย้ายย้ายตำแหน่งอ่ะย้ายไปทางนู้นย้ายไปตรงเนี้ยเหมือนดู
ใช่
ดูไพ่มันดิไพ่มันดูเห็นมันเนี่ยมันขึ้นแล้วเหมือนเหมือนกับมีการแอบคิดอ่ะต้องบอกว่างานนะตอนเนี้ย มันเหมือนกับ มันเหมือนกับ ทำทำไปแล้วมันเหมือนกับ มันไม่มีใครเห็นเห็นเราอ่ะ มันเหมือนกับทำไปแล้วไม่มีใครเห็นเราอ่ะเหมือนกับเราเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ทำไปแล้วก็ทำเฉยๆเหมือนกับเขาไม่เห็นคุณค่าเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้กำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะเอายังไงกับมันดีอะไรอย่างนี้
เนี่ยดูไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนกับทำอะไรแล้วมันไม่ไม่ไม่เห็นคุณค่าแล้วมันก็ มันก็มันก็ล่องลอยหมดเลยพอล่องลอยแล้วมันเหมือนกับว่าตอนเนี้ย แต่จริงๆพี่ว่า ถ้า ถ้าเราเหมือนคล้ายๆย้ายตำแหน่งหรือย้ายไป สมมติย้ายจากหนึ่งไปสองหรือจากสองไปสามอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าย้ายมันก็ดีนะเพราะว่าที่เราย้ายไปอ่ะมันเหมือนกับเราอ่ะ มันได้อะไรใหม่ๆขึ้นมาเพราะว่าเพราะว่าที่ใหม่อ่ะมันมีคนสนับสนุนด้วย
ใช่
มันมีแล้วเราดูดิไพ่อันเนี้ยมันมันเป็นเหมือนกับไพ่เหมือนคล้ายๆแบบเริ่มเริ่มอะไรใหม่ๆแต่แต่ถ้าถ้าถ้าจะย้ายไปอ่ะอันดับแรกที่ที่เตือนไว้อย่างหนึ่งนะ เราต้องนิ่งนะ ต้องนิ่งอย่างเงี้ย
ใช่ทุกวันนี้ทำทุกวันนี้ทำตัวนิ่งๆอยู่
นี่ เออ